ถ้าบ้านที่คุณอยู่อาคารที่คุณทำงานมีรอยร้าว งั้นเรามาเปิดรอยร้าวและเปลี่ยนอาคารสีเหลืองให้เป็นสีเขียวไปกับผู้เชี่ยวชาญตัวจริงที่จะพาคุณลุยทุกจุดร้าว ตรวจจริงซ่อมจริงในงบประมาณที่จับต้องได้จริงให้คุณเข้าใจร้าวไหนรอดร้าวไหนต้องรีบซ่อม The Crack Hunter หน่วยล่ารอยร้าว สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ The Crack Hunter หน่วยล่ารอยร้าวครับและแน่นอนครับวันนี้อยู่กับปาร์คเช่นเคยนะฮะพานุพัฒน์เองอยู่ที่นี่ location แห่งนี้นะครับด้านหลังของปาร์คนะฮะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยที่แชร์ผนังร่วมกันนะฮะและวันนี้ครับผมได้รับรายงานมาว่าให้มาตรวจบ้านหลังนี้ครับเพราะว่าเขาได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าบ้านหลังนี้ได้รับผลกระทบอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ครับอาจารย์บอลครับสวัสดีฮันเตอร์เอ็มด้วยครับ
สวัสดีครับป้าครับ
ผมอยากรู้ว่าอย่างอาคารหลังนี้ฮะบ้านหลังนี้หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวแล้วเนี่ยได้รับผลกระทบยังไงบ้างฮะ
ในบ้านที่มีแค่1ชั้น2ชั้นเนี่ยแผ่นดินไหวครั้งนี้ถือว่าสร้างผลกระทบน้อยครับแต่ว่าอาคารหลังนี้มีความพิเศษในเรื่องของการมีส่วนต่อเติมครับแล้วส่วนต่อเติมของบ้านเนี่ยได้รับความเสียหาย
อาคารหลังนี้พื้นที่เดิมข้างหน้าเนี่ยเป็นพื้นที่จอดรถนะครับแล้วก็ไม่ได้มีหลังคาปิดก็คือมีการต่อเติมนะครับแล้วก็ทำเป็นพื้นที่ระเบียงบ้านอยู่ข้างบนโดยมีความเข้าใจว่านะครับใช้เสาของรั้วบ้านมาใช้ในการต่อเติมเสาตั้งขึ้นไปรับระเบียงสามารถทำได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าความลึกของฐานรากของเสาเข็มเนี่ยมันไม่เพียงพอครับปกติเสารั้วบ้านจะใช้ความลึกของเสาเข็มอยู่ประมาณสัก4 เมตรที่ทำออกมาเนี่ยออกมารับแค่รั้วอย่างเดียวแล้วชาวบ้านหลายๆคนครับหรือผู้ชมทางบ้านเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วการไปใช้รั้วนะครับหรือใช้เสาที่เราเห็นอยู่ว่ามันอยู่บนรั้วได้รั้วแข็งแรงดีแต่ใช้ไปสัก3 ปี 4 ปีเนี่ยความเสียหายจะถูกฟ้องโดยการเกิดรอยร้าวขึ้นในกำแพงครับฉะนั้นกำแพงจะเกิดรอยร้าวขึ้นเป็นจุดแรกของการฟ้องว่าโครงสร้างไม่สามารถรับได้ครับ จากการเกิดแผ่นดินไหวครับมันทำให้บ้านถูกเขย่าแล้วบ้านถูกเขย่าปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันมีความเสียหายข้างในครับมันจะถูกฟ้องออกมาครับปูนที่เสากระเทาะออกนะครับรอยร้าวที่เกิดขึ้นมีรอยร้าวที่มากขึ้นครับหลังนี้ก็เช่นเดียวกันครับปาร์คเดี๋ยวอาจารย์จะพาออกไปดูข้างนอกครับว่ารอยร้าวนะครับที่เขาใช้เสานะครับเป็นเสาปูนนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ปาร์คดูบางอย่างครับปาร์คจะตกใจ
และนี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจมากๆเลยครับทุกคนเพราะว่าคือรอยแตกชัดมากเลยครับอาจารย์มันเกิดจากอะไรครับเนี่ยทำไมมันถึงแตกได้เยอะขนาดนี้
โครงสร้างเดิมที่เป็นรั้วครับอยู่ในระดับประมาณนี้
ครับ
ครับเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยครับมีความต้องการอยากจะได้ระเบียงเอาไว้ตากผ้านะครับ
ครับ
ก็เลยต่อนะครับเสาขึ้นไปปาร์คเห็นไหมครับว่าความดิ่งของเสาเนี่ยไม่ได้ดิ่งแล้วเนี่ยลูกน้ำไม่อยู่กลางแล้วเพราะว่าเสาเอียงนะครับถามว่ามันเอียงได้ไงครับเพราะเหตุจากว่า
ครับ
รั้วนะครับหน้าบ้านเนี่ยที่มีฐานรากแล้วก็มีเสาเข็มเขาอยู่ในเขาไม่ได้ถูกออกแบบรองรับนะครับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมากขนาดนี้นะครับฉะนั้นเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บแตกออกมามันก็เลยฟ้องให้เห็นเลยครับว่าข้างในโครงสร้างเนี่ยใช้ไม่ได้เลยครับปาร์คต้องทำการซ่อมแซมโดยด่วนครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยครับทุกคนไป
จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เป็นรอยต่อระหว่างโครงสร้างของบ้านนะครับและในส่วนที่ถูกต่อเติมออกมาครับพักเสาต้นนี้แหละครับเป็นเสาที่รองรับโครงสร้างเดิมของบ้านนะครับในส่วนที่เหลือตรงนี้นะครับมีการตั้งเสาขึ้นมาใหม่ครับปาร์ค
ครับ
ทำการเอาคานตัวใหม่เนี่ยแหละครับไปยึดกับคานตัวเดิมของบ้านครับแล้วก็เอาเสาด้านหน้าเนี่ยไปปักลงตรงรั้วของบ้านเวลารั้วทรุดตัวครับปาร์คลองนึกภาพนะครับมันจะถูกดึงไปเรื่อยๆใช่ครับในกรณีนี้นะครับแย่ที่สุดครับโครงสร้างเดิมอาจจะถูกดึงและให้ล้มตามไปด้วยครับ
ครับ โน้มไปข้างหน้า ไปด้วย เหล็กที่มาตั้งเสาด้านหน้านี่เพิ่มขึ้นมาก็ยังไม่ปลอดภัยพอเหรอครับอาจารย์
ใช่ครับสาเหตุที่เกิดขึ้นเพราะว่าโครงสร้างฐานรากที่อยู่ใต้เสาเหล็กนี่แหละครับไม่ได้ถูกออกแบบให้รับการต่อเติมครับพักฉะนั้นเนี่ยกำลังของเขารับไม่ได้นะครับมันก็เลยค่อยๆทรุดตัวลงไปก็จะมีความอันตรายต่อผู้อยู่อาศัยนะครับเลยเป็นสาเหตุนะครับปาร์คว่า EP นี้ทำไมเราต้องมาบ้านหลังนี้ครับ
เอฟเฟกต์กว่าที่เราคิดไว้นะอาจารย์
ใช่ครับคือบางครั้งนะครับรอยร้าวเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นนะครับก็อยากจะให้ผู้ชมนะครับใส่ใจกับมันนะครับมันมีเทคนิคไม่ได้ยากเลยครับปาร์คถ้ามีรอยร้าวแบบนี้นะครับแรงที่มาดึงเขานะครับจะเป็นแรงที่ตั้งฉากกับรอยร้าวครับ
ครับ
มันก็เป็นการบอกเราว่ากำแพงเนี่ยถูกดึงตลอดแนวมาทางนี้ไงครับก็ตรงกับที่ผมเล่าให้ฟังตามสมมติฐานว่า
ครับ
ฐานรากข้างหน้ารับแรงไม่ไหวครับ
อย่างเคสนี้นะฮะก็ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนพอสมควรเลยถูกไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับแต่นิดนึงครับปาร์คมันมีความยากมากเลยครับในการทำการแก้ไขในหลังนี้ครับอันที่หนึ่งครับปาร์คเห็นไหมครับว่ารอบชุมชนนะครับอยู่ติดกันมากๆเลย
ค่อนข้างแออัดครับ
เราการจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็จะกระทบกับเพื่อนบ้านอันที่สองเนี่ยพาร์คดูสิครับมันไม่มีพื้นที่นะครับในการเข้างานเลยระดับความสูงนะครับก็ไม่ได้พอสำหรับเครื่องจักรใหญ่ที่จะเข้ามานี่แหละครับโจทย์ยากของเขาครับพาร์ค
ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากๆสำหรับอาคารหลังนี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะฮะเข้าไปดูถึงภายในตัวบ้านกันบ้างที่บอกว่าโครงสร้างหลักเนี่ยแทบจะไม่กระทบเลยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูด้านในกันเลยครับไปครับ และนี่นะครับป๊าพาทุกคนเข้ามาดูภายในตัวบ้านนะฮะอย่างที่บอกเลยว่าภายในตัวบ้านเนี่ยแทบจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนะครับเพราะว่าไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยเดี๋ยวผมจะมาให้ทุกคนดูครับทางด้านขวามือผมนะอันนี้คือเสาที่ตั้งโครงสร้างหลักขึ้นมา นี่ฮะส่วนตรงนี้คือส่วนต่อเติมจากสถาปัตย์ใช่ไหมครับอาจารย์
อันนี้คืองานสถาปัตย์กำแพงสถาปัตย์ครับ
งานสถาปัตย์ ก็เนี่ยฮะคือภายในตัวบ้านที่แทบจะไม่ได้กระทบกับโครงสร้างหลักเลยแต่ยังมีอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจที่อย่างที่อาจารย์ได้แจ้งไปคือชั้น2ฮะ
ใช่ครับ
ได้รับผลกระทบหนักไม่แพ้กันถูกไหมฮะอาจารย์
คือชั้น2ที่โดนได้รับผลกระทบครับจะเป็นส่วนที่ถูกต่อเติมออกครับพักฉะนั้นเราขึ้นไปดูต่อไหมครับพัก
ต่อเติมออกไปถูกไหมฮะ ไปฮะชั้น2
Hunter M นะครับกำลังสำรวจค่าระดับของระเบียงที่ถูกต่อเติมออกมานะครับจากการใช้ระดับน้ำซึ่ง
ครับ
Hunter M ก็บอกชัดเจนใช่ไหมครับว่ามันมีการเอียงถูกไหมครับ
ครับ
และสิ่งที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็คือรอยข้างล่างนี่เห็นไหมครับปาร์คมันมีการซ่อมมาหลายรอบแล้วนะครับเหตุที่เกิดครับเพราะว่าในฝั่งที่อยู่ฝั่งนี้ครับปาร์คมันเป็นระเบียงเดิมของตัวบ้านนะครับและสิ่งที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้ครับมันเป็นส่วนต่อเติมนะครับที่ทำขึ้นมาใหม่ครับปาร์คฐานรากนะครับของเขาไม่ได้ถูกรองรับไว้ครับมันเลยค่อยๆจมลงไปทรุดตัวลงไปนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับรอยร้าวเป็นสิ่งแรกที่เตือนเราครับว่าอาคารเราเริ่มมีปัญหาครับ
บอกเลยนะครับว่า EP นี้เนี่ยช่วยมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังคิดที่จะมีแผนต่อเติมถูกไหมฮะและรวมถึงคนที่ต่อเติมไปแล้วด้วยลองมาเช็คกันดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองวิเคราะห์รอยแตกรอยร้าวต่างๆนะฮะหรือส่วนที่ต่อเติมว่า จะสามารถแก้ไขและซ่อมแซมยังไงได้บ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เหมือนเราทำปัญหาซ้อนปัญหา ก็เลยสะสมปัญหาเอาไว้หลายๆปัญหานะครับ เราก็ต้องเลือกเสาเข็มที่มัน ให้แรงสั่นสะเทือนหรือผลกระทบกับบ้านข้างเคียงให้น้อยที่สุดนะครับ
ตำแหน่งฐานรากหรือตำแหน่งเสาครับเราควรจะวางที่ตำแหน่งไหนครับอาจารย์
The Crack Hunter หน่วยล่ารอยร้าว
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์รอยร้าวครับวันนี้พบกับผมอีกรอบหนึ่งนะครับอาจารย์บอลครับเราได้รับเกียรติจากอาจารย์6รองศาสตราจารย์ดร.วัฒนชัยสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
แล้วก็อีกท่านครับพี่เปิ้ลพี่พงเดชครับสวัสดีครับพี่เปิ้ลครับ
สวัสดีครับ
เป็นหัวหน้าทีมช่างของเรานะครับวันนี้ครับเป็น EP ที่ผมเชื่อว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยติดตามครับใกล้ตัวพวกเราที่สุดเลยครับคือการต่อเติมไม่ว่าจะเป็นระเบียงหน้าบ้านหรือครัวหลังบ้านครับและไม่ได้ขึ้นฐานรากใหม่เหมือนเคสนี้ครับอาจารย์ครับเขาเอาที่จอดรถหน้าบ้านต่อเติมนะครับระเบียงให้ยื่นออกมาครับแล้วก็ไปตั้งเสาบนเสาเดิมของรั้วครับอาจารย์สิ่งที่เกิดขึ้นครับอาจารย์ก็จะเห็นพบว่ามีรอยร้าวนะครับเป็นรอยร้าวทะแยงมุมครับแสดงให้เห็นว่ามีการทรุดตัวนะครับที่เสาด้านหน้า2ต้นครับเสาเดิมของรั้วครับอาจารย์เห็นไหมครับไม่ใช่เสาโครงสร้างนะครับเป็นอิฐแดงก่อขึ้นมาครับโอ้โหอันนี้สนุกเลยครับอาจารย์ เจ้าของบ้านเนี่ยนะครับระทึกเลยครับพี่เปิ้ลเลยต้องเอาเสาเหล็กครับมาค้ำแต่ตั้งอยู่ที่ฐานรากเดิมของรั้วครับอาจารย์การทรุดก็ยังไม่หยุดครับงานนี้ทำไงดีครับอาจารย์
เหมือนเราทำปัญหาซ้อนปัญหา ก็เลยสะสมปัญหาเอาไว้หลายๆปัญหานะครับ
ใช่ครับ
จริงๆเรื่องการทรุดตัวเนี่ยเวลาเราสอนกันในห้องนะครับ เราจะบอกว่าต้องระวังเรื่องการทรุดตัวที่ไม่เท่ากันนะครับอันนี้เกิดจากการที่เราใช้ฐานรากไม่เหมือนกันเสาเข็มยาวไม่เท่ากันก็จะมีปัญหาได้นะครับแต่หลังนี้นี่เข้าใจว่าที่อาจารย์บอกว่าเสาหน้าเนี่ยคือไม่มีเสาเข็มเลยใช่ไหม
เป็นเสาสั้นครับผมเข้าใจว่าสัก4 เมตรเองต่อจากรั้วบ้านนะครับแล้วเขาก็ต่อก่ออิฐแดงขึ้นไปครับอาจารย์เอาขึ้นไปค้ำแล้วก็ต่อคานออกมาสวยงามเลยครับคานแทบจะหักแล้ว
เป็นผมมาทุบ
อย่างโหอย่างนั้นเลยพี่เปิ้ล
ผมไม่มีปัญญาแก้ครับ
จริงๆงานซ่อมเนี่ยอาจจะแพงกว่าการทุบทำใหม่ด้วยนะครับบางกรณีนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะบอกวิธีการซ่อมให้แล้วลองชั่งใจดูแล้วกันนะครับว่าจะทุบทำใหม่หรือว่าจะซ่อมถ้าเสาเข็มมันยาวไม่เท่ากันนะครับเราก็ต้องเสริมเข็มเสาด้านหน้าที่เราต่อเติมเนี่ยครับอย่างน้อยมันควรจะต้องยาวเท่ากับตัวเสาอาคารตัวบ้านนะครับถึงจะป้องกันการทรุดตัวที่ไม่เท่ากันแล้วก็รอยร้าวที่เห็นทะแยงมุมแบบนี้ครับบอกชัดเจนเลยว่าเสาต้นด้านหน้าเนี่ยคือทรุดตัวมากกว่าตัวอาคารบ้านเบื้องต้นต้องเสริมฐานรากก่อน
ทำฐานรากใหม่ขึ้นมานะครับและต้องมีความยาวของเสาเข็มใกล้เคียงกับ
ใช่ครับ ใกล้เคียงกับตัวอาคารบ้านตัวบ้านเรานะครับ
พื้นที่มีจำกัดมากเลยครับอาจารย์แล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยอยู่สามัคคีมากเลยครับชิดกันหมดเลยครับแล้วถ้าไปตอกเสาเข็มเนี่ยครับเพื่อนบ้านเขาจะรักเราไหมครับอาจารย์
เราก็ต้องเลือกเสาเข็มที่มัน ให้แรงสั่นสะเทือนหรือผลกระทบกับบ้านข้างเคียงให้น้อยที่สุดนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเลือกประเภทของเข็มแล้วนะครับคราวนี้ในกรณีนี้นะครับคงต้องใช้วิธีเสริมเข็มซึ่งแบบนี้เขาจะเรียกไมโครพายนะครับ
ไมโครพายครับ
เข้าไปเสริมเจาะเพิ่มนะครับมันจะให้แรงสั่นสะเทือนหรือผลกระทบกับบ้านข้างเคียงน้อยหน่อยนะครับ
ที่เขาตั้งเหมือนสามขาไหมครับอาจารย์แล้วก็มีตุ้มทิ้งตึกตึกตึกใช่ไหมครับ
ครับถ้าไมโครพายมันก็ยังจะต้องต่อเป็นท่อนๆลงไปนะครับ
ก็ยังมีเสียงอยู่ ครับ option ที่2ผมได้ยินครับมีเทคโนโลยีใหม่ครับอาจารย์ดันเข็มเขาเรียก hydraulic pile แทนที่จะมาเอาลูกตุ้มกดตีปักปักนะครับอันนี้เป็นตัวไฮดรอลิกกดลงไปเลยครับคล้ายกับ micropile แต่เสียงน้อยกว่า แต่ประเด็นที่กังวลก็คือเวลาเราเชื่อมเสาครับอาจารย์การเชื่อมเสาที่ท่อนละเล็กๆๆๆๆครับ
ครับ
แข็งแรงไหมครับอาจารย์
ก็ต้องระวังครับเชื่อมด้วยความระมัดระวังนะครับดูดีๆว่ารอยเชื่อมมันต้องสมบูรณ์นะครับ
อุตส่าห์กดไปตั้งเยอะนะครับรอยเชื่อมผิดนิดเดียวเนี่ยมีโอกาสเข็มหักเลยครับ
เข็มหักคือหลุดเลยนะครับ
ผม
ผมได้ยินว่ามีเข็มที่เป็นเข็มสกรูหรือว่า spun pile ครับอาจารย์ลักษณะเข็มนี่เหมือนน็อตที่เราขันตามงานช่างนะครับอาจารย์แต่นี่จะเป็นน็อตขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็สามารถเข้าพื้นที่แคบได้นะครับแล้วก็สามารถวัดแรงบิดได้หรือว่าแรง torque ได้ครับอาจารย์แล้วเขาบอกนะครับว่าวิธีการต่อครับเป็นการต่อแบบครอบ นะครับแล้วก็มีการร้อยอย่างดีเลยครับอาจารย์
ใช้เกลียวเป็นตัวยึดใช่ไหมครับ
ใช้เกลียวแล้วก็ใช่ครับแล้วก็ปั่นลงไปเรื่อยๆครับสามารถลงไปได้ถึงดินดานเลยครับก็ 20-30 เมตรสบายๆเลยพี่เปิ้ล
เป็นเหล็กหรือเป็นคอนกรีตครับ
เป็นเหล็กครับ
โอ้อย่างนี้ก็ต้องแพงสิครับผม
ก็ต้องไปลองดูเดี๋ยวดูช่วงประเมินราคานะครับแต่ผมบอกนิดนึง คณะวิศวะจุฬาของเราครับเป็นเจ้าแรกๆที่ใช้เข็มตัวนี้เลยครับ
แต่บางครั้งมันถ้าจำเป็นต้องใช้บางทีมันก็ไม่มีทางเลือกนะครับมันต้องเลือกวิธีที่มันให้ผลกระทบกับบ้านข้างเคียงน้อยที่สุดก็ต้องลองดูว่าตัวนี้มัน สั่นสะเทือนแค่ไหนต้องลองถามผู้ผลิตดูนะครับ
ครับฉะนั้นข้อจำกัดเราก็มีเยอะนะฮะเพื่อนบ้านเรามีเยอะ
เพื่อนบ้านเสียหายบางทีเราต้องไปซ่อมให้เขาอีกนะครับมันจะกลายเป็นสร้างปัญหาซ้อนปัญหาเข้าไปอีกนะครับ
กลายเป็นเพิ่มปัญหาที่3เข้ามาอีก
ใช่ครับ
ผูกมัด เพื่อนบ้านด้วยรอยร้าวครับ
สร้างความร้าวฉาน
สร้างความร้าวฉานต่อ
ขอเป็นรอยยิ้มได้ไหมครับ <laughs> มันมีเทคโนโลยีให้เลือกนะครับผมว่าเราอาจจะลองใช้ในส่วนของเข็มที่เป็นเข็มสปันพายดูดีไหมครับเพราะว่าข้อดีของเขาเนี่ยนอกจากที่จะปั่นลงนะครับใช้มอเตอร์เก็บเสียงน้อยเข้าพื้นที่เล็กได้ ยังสามารถที่จะต้านแรงถอนได้ด้วยและถ้าสมมติอนาคตครับอาจารย์ ไม่อยากจะใช้พื้นที่ข้างหน้าทุบออกเข็มยังถอดออกมาแล้วเอาไปรีไซเคิล reuse ใหม่ได้ครับ
ใช้ซ้ำได้
ใช้ซ้ำได้ครับอาจารย์น่าสนใจนะครับเราต้องรบกวนอาจารย์ครับให้ช่วยวางให้หน่อยว่าลักษณะการวางเข็มควรวางตำแหน่งไหนดีควรมีกี่ต้นครับอาจารย์หน้าบ้านเขาค้ำเหล็กไว้อยู่อันเดียวตั้งอยู่ที่รั้วเดิมของบ้านครับแล้วไปต่อกับโครงสร้างเดิมที่มีลักษณะของฐานรากที่แข็งแรงมากๆอย่างนี้เราควรวางลักษณะของเสาใหม่ที่เอาขึ้นครับแยกอิสระเลยไหมครับอาจารย์
เวลาเราจะเจาะเข็มนะครับเราคงต้องหลบตำแหน่งเสาเดิมนะครับแล้วก็คงต้องทำฐานรากขึ้นมาใหม่แล้วคงต้องตั้งเสาใหม่ขึ้นไป รับตัวโครงสร้างเดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนนะครับว่า ตัวอาคารเนี้ยมันสามารถจะเจาะตรงไหนได้บ้างกับ จะทำ support เสาขึ้นไปรับตรงไหนได้
ส่วนตรงนี้ครับอาจารย์หกพี่เปิ้ลเราจะต้องมาทำการสร้างฐานรากใหม่ขึ้นมานะครับด้วยเหตุผลที่ว่าฐานรากเดิมที่ไปอิงอยู่กับตัวรั้วของอาคารนะครับมีความแข็งแรงไม่เพียงพอเสาเหล็กตรงนี้ครับมันผิดที่ผิดทางครับเราจะต้องขึ้นฐานรากใหม่โดยใช้เข็มที่เป็นสปันพายหรือปั่นลงไปนะครับอาจารย์ครับช่วยวางให้ทีครับว่าตำแหน่งฐานรากหรือตำแหน่งเสาครับเราควรจะวางที่ตำแหน่งไหนครับอาจารย์
ตำแหน่งเสาใหม่เนี่ยมันควรจะอยู่ใกล้ๆตำแหน่งเสาเดิมแต่ว่าอย่าชิดมากจนเกินไปนะครับ
ครับอาจารย์
ในการทำงานมันต้องมีพื้นที่พอสมควรก็น่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับชิดรั้วที่สุดแต่อย่าให้มัน
ได้เลยครับ ชิดรั้วที่สุดนะครับ
ครับ
ฉะนั้นก็จะหลบเข้ามาข้างในและอีกตำแหน่งหนึ่งอยู่ตรงนี้ไหมครับอาจารย์
แถวๆนั้นครับอยู่
หรือหลังเสาครับ
นี้มันเป็นเสาเดิมโครงสร้าง
เป็นโครงสร้างเดิมอยู่หน้าเสาน่าจะดีกว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ทำให้มัน
ไปหลบไม่ได้ สมมาตรกัน
ระยะเท่าๆกันนะ
นะครับก็อยู่ประมาณตรงนี้กับข้างในนะครับ ไม่ได้อยู่ในรั้วนะครับแต่ว่าอยู่ที่แปะที่พื้นนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคพิเศษนะครับในการเข้าพื้นที่ที่มีความยากลำบากนะครับและสามารถที่จะสร้างฐานรากแล้วก็ปั่นเสาเข็มลงไปได้เพื่อเราจะย้ายเหล็กเซตนี้ครับอาจารย์ เอามาตั้งบนฐานรากใหม่
ตั้งบนฐานรากตัวใหม่ที่มีความยาวใกล้เคียงกับตัว
ตัวเดิม
เสาเข็มของฐานรากเดิม
ครับเราต้องขึ้นเหล็กเซตใหม่ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับเป็นโครงสร้างเสาใหม่ขึ้นไปรับตัวคาน
นะครับ เพื่อมารับตัวคาน
ข้างบนนั้นครับ
ข้างบนได้เลยครับฉะนั้นงานนี้นะครับสนุกแน่นอนครับจะเป็นงานเหล็กล้วนๆเลยครับ ก่อนจะไปดูการซ่อมรอยร้าวไปฟังทิปดีๆเกี่ยวกับแผ่นดินไหวกันครับ
วันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวขณะที่มีภัยพิบัติเกิดขึ้น ผมเคยศึกษาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นร่วม 4 ปี ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีการให้ความรู้ถ้าแผ่นดินไหวในระดับที่มีความรุนแรงไม่มากนักเราก็อยู่ในที่ที่ปลอดภัยให้ไปหลบอยู่ที่โต๊ะทำงานหรือโต๊ะเขียนหนังสือเนี่ย ก็เพื่อที่ว่าอาคารมันสั่นไหวเนี่ยของมันจะได้ไม่ตกใส่หัวเรา แล้วก็ในประเทศซึ่งมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อยก็จะมีการซักซ้อมแผนอพยพแผนรับมือบ้านเราเนี่ย อาจจะต้องมีการทำบ้างนะฮะแต่ความถี่อาจจะไม่ต้องเยอะเท่าที่ต่างประเทศนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งที่ต่างประเทศเขามีเนี่ยเรื่อง cell broadcast เนี่ยข้อความเนี่ยมันต้องออก auto ไปเลยว่าเนี่ยขณะนี้มีแผ่นดินไหวก็ควรจะอยู่ในที่ที่ปลอดภัย นี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ผมอยากจะฝากไว้เมื่อมีภัยพิบัติเกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับขอบคุณครับ
เราจะต้องใช้เทคโนโลยีการทำเสาเข็มการขึ้นฐานรากนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ครับ
การที่โลกร้อนเนี่ยปัจจัยหลักๆของโลกร้อน 30% มาจากงานก่อสร้าง
The Crack Hunter หน่วยล่ารอยร้าว
กลับมาในรายการ The Crack Hunter ช่วงซ่อมรอยร้าวครับวันนี้ผมก็อยู่กับพี่ประเสริฐนะครับ
ผมประเสริฐ CEO เข็มเหล็กนะครับก็เป็นคนที่คิดเรื่องตัวเข็มเหล็กขึ้นมานะครับ
ตอนนี้เรามายืนอยู่เป็นโซนที่ถูกก่อสร้างต่อเติมมาจากโครงสร้างบ้านเดิมครับพี่ประเสริฐ
ครับ
รอยแครกที่เราวิเคราะห์กันนะครับพบว่าเสาคู่หน้านี่มันไม่มีการลงเสาเข็มเพิ่มไปใช้ฐานรากของรั้วเดิมนะครับซึ่งไม่เพียงพอกับการต่อระเบียงเลยมีรอยแตกร้าวเต็มไปหมดเลยแล้วมันมีความสุ่มเสี่ยงอันตรายมากเลยครับในช่วงที่แผ่นดินไหวครับเสาต้นนี้ครับแทบจะหลุดออกมาครับดีนะครับมีเหล็กตัวนี้ค้ำไว้ชั่วคราวครับฉะนั้นเนี่ยครับเลยเป็นสาเหตุครับว่าในช่วงซ่อมรอยร้าวตรงนี้นะครับเราจะต้องใช้เทคโนโลยีการทำเสาเข็มการขึ้นฐานรากนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ครับอยากให้พี่ประเสริฐแนะนำเราสักนิดหนึ่งครับ
จริงๆหลักการเนี่ยเหมือนเทคโนโลยีเนาะสมัยก่อนเราผ่าตัดอะ
ใช่ใช่
เราต้องผ่ารูใหญ่ๆใช่ไหมครับเทคโนโลยีปัจจุบันคือเลเซอร์เล็กๆ
ครับ ครับ
ผ่าแผลเล็กๆเหมือนกันเลยคือเข็มทำจากโลหะมันมีความแข็งแรงมากกว่าปูนแน่ๆ
อ่า ครับ
ขนาดเขาเลยเล็กแต่รับแรงได้
ครับ
นะครับสิ่งสำคัญคือพอขนาดเขาเล็กเวลาเราเปิดนี่ก็จะเป็นแผลเล็กๆนะครับเหมือนเราเจาะรูเล็กๆเนี่ยเราก็หมุนเขาลงไปได้ไม่ส่งผลกับเพื่อนบ้านใช้หมุนลงไปเนี่ยนะครับเหมือนมันไปเบ่งดินออกมา
อ่า ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้เสียงมันเนี่ยไม่มี
ครับ
นะครับตอนติดตั้งนะครับเสียงที่ดังที่สุดคือเครื่องจักรแต่ดังวีดวีดแค่นั้นเอง
ครับ เครื่องจักร ข้อจำกัดของไซส์นะครับมันแคบมันเล็กต้องทำยังไงบ้างครับ
เรามี machine อยู่หลากหลายรูปแบบมากนะครับถ้าเรามาเจอพื้นที่แคบๆเราก็จะ
ครับ
นำเขาเรียกว่า hand drive นะครับก็คือใช้ไฟฟ้า 220 โวลต์เนี่ยนะครับจากบ้านเนี่ยนะครับมาเสียบ ถ้าเรามาเจอหน้างานที่จะเอารถใหญ่เข้าได้เราก็จะเอามาทำคือเราจะเลือก machine ให้เหมาะสมกับหน้างานนั้นๆและตัวนี้เขาเรียกว่า
อ่า
torque เหมือน torque meter ตัวหนึ่งที่ขัน
ครับ
torque ลงไปเสาเข็มปกติคือใช้ตะปูตอกมีเสียงปั้งปั้งปั้ง
ตอก
อีกเทคโนโลยีหนึ่งคือสกรูใช้ไขควงหมุนลงไป
ในเรื่องของการรักโลกครับเป็นเทรนด์ฮิตของปัจจุบันนี้เลยตรงนี้ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่ทราบนะครับว่าผลกระทบมันน้อยมาก
ครับ ใช่ เอาตามหลักการเลยนะครับก็คือการที่โลกร้อนเนี่ยปัจจัยหลักๆของโลกร้อน 30% มาจากงานก่อสร้างอะไรก็ตามที่เราสามารถลดการที่ต้องขุดต้องเจาะต้องใช้คอนกรีตตัวเหล็กเนี่ยเขาวัดออกมาได้ประมาณ750กิโลกรัมคาร์บอนต่อ1 ต้น
ครับ ต่อหนึ่งต้น
นะครับที่รับแรง30ตัน
ครับ
ส่วนปูนถ้าเป็นบอพายนะครับลึกเท่ากัน
ครับ
รับโหลดเท่ากันเขาปล่อยอยู่ที่ประมาณ 7,000 10 เท่าซึ่งตรงเนี้ยนี่คือมุมของการที่ว่าเราทำงานก่อสร้างแบบรักโลกได้
10 เท่า เราอยากให้ทุกคนไปดูครับตั้งแต่เทคนิคเลยนะครับตอนเปิดหน้าดินนะครับตอนปั่นเข็มติดตั้งเสาเหล็กกลับมานะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่ในตำแหน่งที่เราเปิดหน้าดินนะครับมีเส้นผ่านศูนย์กลาง20
ครับ
เซนครับพี่ประเสริฐครับอันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับใช่ ตอนนี้เราเจาะไป60เซนเรายังไม่เจอดินเลยนะครับนี่คืออุปสรรคที่อาจจะทำความยากกว่าที่ติดตั้งเข็มเหล็กอีกนะครับประมาณนั้น
ครับ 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 ต้องบอกนะครับว่าลักษณะของอุปสรรคแบบนี้พบทุกไซส์นะครับที่เราเข้าเพราะว่าเจ้าของบ้านเองบางครั้งเขาก็ไม่รู้ครับว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ข้างล่างเขา
ครับ ครับ ไม่รู้ใช่เข้าใจครับเข้าใจใช่แต่สิ่งหนึ่งที่บอกครับว่าพอเราเปิดเล็กเราเปิดแผลเล็กๆกันนะครับแล้วก็ลงเข็มได้เลยถ้าเราเจอดินแล้วนะเราก็ลงเข็มไปถึงด้าน
ครับ ครับ เมื่อเข็มเหล็กนะครับถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำในส่วนของการติดตั้งเสาและคานเพื่อไปค้ำในส่วนต่อเติมนะครับสิ่งนี้จำเป็นต้องทำก่อนที่จะซ่อมรอยร้าวในบ้านนะครับเพราะรอยร้าวในบ้านตรงนี้เป็นงานสถาปัตย์นะครับที่หลาย ๆ EP ที่ผู้ชมได้ติดตามเรามาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าต้องซ่อมยังไงนะครับเราก็จะใช้เทคนิคเดียวกันนะครับมีในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆมากมายที่ทุกท่านสามารถใช้ได้ครับ
ในงานก่อสร้างเนี่ยฐานรากคือตัวหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญของการรับแรงนะครับของอาคารทั้งอาคารเลยนะครับเรามาฟังกันว่าจากนี้ไปเนี่ยนะครับตัวฐานรากเข็มเหล็กเองเนี่ยมีบทบาทยังไงบ้างนะครับหนึ่งนะครับตัวเข็มเหล็กเนี่ยไม่มีเสียง เสียงเนี่ยน้อยมากในการหมุนลงไปนะครับ สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับคือเรื่องของการไม่มีแรงสั่นสะเทือนนะครับวันนี้มีกฎหมายออกมานะครับว่าเรื่องของแรงสั่นสะเทือนเนี่ยนะครับมีผลทำให้อาจจะมีรอยร้าวนะครับในงานรั้วหรืองานบ้านของเพื่อนบ้านสิ่งสำคัญคือเรื่องนี้เป็นการฟ้องร้องกันจนขึ้นศาลแล้วหน้างานก็หยุดการก่อสร้างไปเลย อันที่3คือติดตั้งได้รวดเร็วเปิดหน้างานไม่มีแผลมากนักผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยมาก วันนี้หลังจากที่มีงานแผ่นดินไหวขึ้นมาเนี่ยนะครับนะเราตั้งศูนย์วิจัยศูนย์ EQA นะครับ Research Center สิ่งสำคัญก็คือในมุมของการที่เราตั้งศูนย์นี้มาเพื่อเป็นงานวิจัยฐานรากเข็มเหล็กต้านแผ่นดินไหวในอนาคต หน้าไซส์เนี้ยที่เราเลือกเป็นซีรีส์ D ซึ่งจะเหมาะกับงานการต่อเติมแบบนี้นะครับการค้ำยันแบบนี้นะครับแล้วก็เรามีผล test นะครับซีรีส์ D ที่ลึกลงไปถึงดานเนี่ยนะครับ diameter ประมาณ 220 เนี่ย ultimate load อยู่ที่ประมาณ 200 ตันต่อ 1 ต้น สามารถรองรับตึกนะครับหรืออาคารเนี่ยนะครับได้มากกว่าประมาณ 8 ชั้นลงมาเนี่ยลักษณะนี้คือวิวัฒนาการของตัวเข็มเหล็กสู่อนาคตงานวิศวกรรมฐานราก
และเมื่อโครงสร้างที่เสียหายได้รับการซ่อมแซมให้กลับมาแข็งแรงพร้อมรองรับการใช้งานอย่างปลอดภัยอีกครั้งเรามาดูกันครับว่ามีค่าใช้จ่ายโดยประมาณเท่าไหร่กันบ้างครับ ทั้งนี้ราคาซ่อมโครงสร้างที่นำเสนอเป็นเพียงการประมาณคร่าวๆเท่านั้นควรปรึกษาวิศวกรหรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อประเมินสภาพหน้างานและเสนอวิธีการซ่อมที่เหมาะสมที่สุดครับ
และสำหรับ EP นี้ครับทางทีม The Crack Hunter หน่วยล่ารอยร้าวของเรา ก็ได้มาตรวจสอบวิเคราะห์ซ่อมแซมบ้านอยู่อาศัยแบบต่อเติมครับอาจารย์
ต้องบอกครับว่าการจะต่อเติมที่อยู่อาศัยอาคารนะครับควรจะต้องปรึกษาวิศวกร อย่าเน้นเรื่องการใช้ช่างโดยไม่ปรึกษาวิศวกรครับเพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจจะเกินกว่าที่เราคิดได้ครับ
สำหรับ EP หน้าพวกเราจะไปล่ารอยร้าวที่ไหนฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ The Crack Hunter หน่วยล่ารอยร้าว